กิจนะครับที่นะครับเขามานะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับเราก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ ในหัวข้อข่าวนะครับสัปดาห์นี้ก็มีอยู่สี่หัวข้อข่าวนะครับ ซึ่งหัวข้อข่าวแรกนะครับก็เป็นหัวข้อข่าวการเปิดเสกอาคารนะครับเซนต์จอห์นนะครับซึ่งเป็นอาคารเรียน อาคารวิทยาศาสตร์นะครับอาคารเทคโนโลยีนะครับของโรงเรียนพระกุมารสารคาม นะครับข่าวที่สองเป็นข่าวเกี่ยวกับคณะพลมารีของสังฆมณฑลของเฮานะครับไปแสวงบุญ อยู่สักการสถานพระมารดาแห่ง มนัสสองคอนมนัสกิจสองคอนนะครับผม ข่าวที่สามนะครับเป็นพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับเสกอาสนวิหารแม่พระนิรมนต์อุบลราชธานีนะครับและก็วัด พระไทยบ้านทับไทยนะครับ แล้วก็เป็นการฉลองชุมชนแห่งความเชื่อนะครับของอาสนวิหารและก็ ของแม่พระนิรมนต์อุบลราชธานีของเฮานะครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ก็มีคนรับชมนะว่ามาจากทางไกลนะครับ คุณนะครับเทเรซานะครับมูรานินนะครับจากทางไกลนะครับ ไม่รู้ว่าสัญญาณชัดหรือเปล่านะครับฝั่งโน้นนะครับผม ครับพี่น้องครับกับพบพ้อกันครับนะครับข่าวแรกได้นะพี่น้องเนาะ เป็นการเปิดเสกอาคารใหม่นะครับของโรงเรียนพระกุมารสารคามนะครับเพิ่นใส่ชื่อว่าอาคารเซนต์จอห์นนะครับผมซึ่งเป็นอาคารเรียนวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับ ในวันเสาร์ที่สาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับโรงเรียนพระกุมารสารคามนะครับนำโดยคุณพ่อเสกสรรสมศรีนะครับผู้จัดการโรงเรียนพระกุมารสารคามได้จัดพิธีเปิดอาคารใหม่นะครับซึ่งเป็นอาคารสีใสนะครับสำหรับการเรียนการสอน นะครับการใส่วิทยาศาสตร์และการเทคโนโลยีนะครับเพื่อให้มีความครบครันหลายขึ้นในการเรียนรู้ของ ลูกๆหลานๆนะครับ แล้วก็ได้ มีพิธีเสกนะครับเป็นเป็นการเสกนะครับโดยคุณพ่อชวลิตสาสายนะอุปสังฆราชนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นคุณพ่อบุญเลิศพรหมเสนานะครับเป็นประธาน ในพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับผม ซึ่งในการเปิดเสกขั้นเธอเนี่ยนะครับก็มีนะครับบรรดาผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ข้าราชการทางบ้านเมืองนะครับไปร่วมกิจกรรมนี้อย่างมากมายนะครับผมแล้วก็เป็นที่สนใจนะครับสำหรับ พี่น้องหลายคนนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะให้ลูกให้หลานนะครับได้มีโอกาสเรียนรู้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์มี สิ่งต่างๆที่มันอำนวยความสะดวกนะครับในการเรียนรู้หลายขึ้นนะครับผม นะครับสวัสดีนะครับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเกรียงนะครับพ่อทองแดงนะครับผม สวัสดีคุณพี่เจี๊ยบนะครับเสียงชัดนะครับ รับชมจากออสเตรเลียนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับผม นะครับพี่น้องกับวันนี้มาผู้เดียวนะครับแล้วบ่มีกีตาร์พร้อมนะครับวันนี้เพราะว่าวันนี้เสียงผมเสียงว่าเสียงบ่ดีปานใดนะครับ ยังเจ็บคออยู่นะครับเปิดสืบเนื่องมาจากเป็นหวัดนะครับแต่บ่เป็นโควิดเนาะพี่น้องเนาะคิดว่านะครับ นะครับพี่น้องครับข่าวที่สองนะครับพี่น้องครับเป็นข่าวเกี่ยวกับนะครับคณะพลมารีนะครับของสังฆมณฑลของเรานะครับแสวงบุญนะครับ นะ สักการสถานม่านดาแห่งมรณสิกขีสองข้อนนะครับการในวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ คณะพลมารีซึ่งนำโดยนะครับคุณพอสมยศแสวงนามนะครับเจตาใจการคณะพลมารีนะครับของสังฆมณฑลของเฮาได้นำสมาชิกพลมารีร่วมจาริกแสวงบุญและก็ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับอยู่ที่ สักการสถาน มารดาแห่งมรณสกีสองคอนจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ซึ่งภาพในบรรยากาศนะครับก็ดังที่พี่น้องได้เห็นนะครับได้รับชมนะครับอยู่ใน จอตอนนี้นะครับผม ก็เป็นการที่นะครับให้จิตอารมณ์นะครับของคณะพมรีนะครับได้ลึกซึ้งหลายขึ้นนะครับซึ่งนำโดยคุณพ่อนะครับ สมยศแสวงนามนะครับเป็นก็ได้นำทีมไปนะครับก็ จำนวนหลายคนพอสมควรนะครับจากที่ในภาพเนาะ ก็เป็นความชื่นชมยินดีนะครับในการที่จะไปร่วมกิจกรรมดีๆนำกันนะครับก็เป็นการส่งเสริมนะครับความเชื่อนะครับการเป็นประจักษ์พยานถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับผ่านทาง นะครับพิธีบูชาขอบพระคุณผ่านทางการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ คณะพระมรีเองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ ทำงานนะครับของร่วมกันกับพระสงฆ์นะครับในการที่จะนำพระสงฆ์ นะครับไปพาพระสงฆ์ไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับไปส่งศีลต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่ามี บทบาทที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในสังคมณฑลของเฮานะครับแล้วก็ตามวัดต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อนะครับมีคนบอกว่าฉากหลังสวยมากเลยค่ะนะครับอ๋อครับฉากหลังสวยมากครับเป็นนะครับเป็นกับเป็นอยู่ในช่วงเทศกาลนะครับเนาะพี่น้องฮู้กันนะครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ก็เป็นเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่งนะครับที่เป็นการเทศกาลแห่งการรอคอยด้วยความหวังนะครับรอคอยด้วยความชื่นชมยินดีนะครับอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับก็จะเป็นการเฉลิมฉลองนะครับการสมโภชพระคริสตสมภพนะครับที่จะมาถึงนะครับผม ขอเพลงหมอลำแน่นะครับโอ้อยากให้คุณพ่อมาลองนะผมจะโทรหาได้ป่ะครับนี่ โทรหาให้ลองได้ป่ะครับนี่คุณพ่อทองแดงครับผม นะครับเดี๋ยวสิเปิดเพลงให้นะครับเป็นคาราโอเกะนะครับพ่อทองแดงลองให้ฟังนะครับเนาะพ่อแดงเสียงดีนะครับวันนี้พ่อเสียงบ่ดีนะครับผม ก็ขอไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวจะลองให้ฟังนะครับ หลายคนก็ขอมานะครับขอเพลงหมอลำแน่นะครับ บอกว่าอย่าขอหมอลำนะครับบอกว่าอย่าขอหมอลำนะครับไม่รู้หมอลำนั้นร้องแบบไหนนะครับผม <laughs> นะครับพี่น้อง ก็ทักทายกันเขามาได้เช่นเคยนะครับพี่น้องเนาะไม่ว่ามื้อนี้สิบ่มีนะครับกีตาร์บ่มี เสียงต่างนะครับเข้ามานะครับแต่ว่าเราก็สามารถร่วมนะครับ กิจกรรมนำกันได้นะครับผม อย่าอย่าอย่านะครับ นะครับพี่น้องครับ ข่าวที่สามนะครับพี่น้องเนาะข่าวข่าวที่สามนะครับก็เป็นข่าวพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับโอกาสเสกสุสานนะครับ อาสนวิหารแม่พระนิรมนต์อุบลราชธานีและก็วัดพระไทยบ้านทับไทยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับวัดพระไทยทับไทย นะครับก็ได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณเสกสุสานนะครับโดยคุณพ่อวินัยรติเดชนะครับเป็นประธานในพิธี นะครับซึ่งก็ได้มีพี่น้องมาร่วมในพิธีนะครับจำนวนหลายเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถือว่าโอกาสเสกสุสานนะครับก็เป็นเป็นเหมือนโอกาสในการร่วมญาติพี่น้องนะครับจากทางไกลทางไกลนะครับให้มาได้ร่วมภาวนาสำหรับ บุคคลที่เฮาฮักบุคคลที่เฮาเป็นห่วงนะครับที่ได้จากไปนะครับผม แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับในวันจันทร์ที่ห้าธันวาคมนะครับก็เป็นการเสกอาสนวิหารแม่พระนิมนต์อุบลราชธานีนะครับซึ่งนะครับปกตินะครับจะเสก ในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าปีนี้นะครับเป็นพิเศษนะครับ ได้เลื่อนมานะครับจากพฤศจิกายนนะครับเป็นเดือนธันวาคมนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ของการ น้ำท่วมนะครับก็ได้เลื่อนมาเป็นวันที่ห้าธันวานะครับ ก็ได้มีพิธีบูชาขอบพระคุณครับ อุทิศแด่ผู้ล่วงลับนะครับแล้วก็เสกสุสานโดยคุณพ่อบุญเลิศพรหมเสนานะครับเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็โอกาสนี้ก็ได้มีพี่น้องนะครับมาร่วม นะครับจากพระสงฆ์ได้มาร่วมเป็นจำนวนหลายเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ในพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับก็เต็มไปด้วยความเชื่อของพี่น้องนะครับว่าความหวังของพี่น้องว่า พี่น้องของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับหรือว่าเฮาเองผู้ที่มีชีวิตอยู่นะครับสักมื้อหนึ่งเฮาเองก็สิได้มี เฮาก็สิได้มาอยู่นะครับณหม่องหม่องนั้นนะครับก็เป็นการเตือนจิตเตือนใจเฮาแต่ละคนเช่นเดียวกันนะครับว่าเฮาแต่ละคนก็ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ดำเนินชีวิตด้วยความบ่ประมาทนะครับผมก็เป็นอีก เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นใน สังคมมณฑลของเฮาที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เหมือนคุยกันเองนะครับอยู่ในไลน์ตอนนี้นะครับบอกว่าขอเพลงเงือกทองนะครับของให้ให้พ่อเกียงร้องนะครับผมเพลงเงือกทองนะครับผม เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์นะครับผม ครับข่าวที่สี่นะครับพี่น้องครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการฉลองชุมชนแห่งความเชื่อนะครับอาสนวิหารเช่นเดียวกันครับยังอยู่ใน อาสนวิหารนะครับพี่น้องเนาะ ในวันเสาร์ที่สิบที่ผ่านมานะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับทาง อาสนวิหารแม่พระนิมนต์อุบลราชธานีของเฮานะครับก็ได้จัด ให้มีการ ฉลองวัดนะครับเป็นโอกาส สมโภชพระนางมารีผู้ปฏิสนธินิรมนต์นะครับแล้วก็ได้มีการฉลองวัดของเฮานะครับซึ่งนะครับพระคุณเจ้าฟิลิปบรรจงชัยราชนะครับเป็นประธานในพิธี นะครับผมก่อนนะครับเริ่มพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับก็ได้มีการต้อนรับนะครับพระสังฆราชนะครับโดยมี ลงคณะนักเรียนนะครับจากโรงเรียนพระกุมารอุบลนะครับได้ ทำการแสดงนะครับเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับพระสังฆราชนะครับซึ่งคิดว่าเป็นปีแรกนะครับที่ได้มีการต้อนรับอยู่หน้าวัดนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ และกหลังพิธีบูชากับพระคุณเช่นเดียวกันนะครับก็มีตัวแทนชุมชนได้กล่าวรายงานและก็มอบของที่ระลึกแด่พระคุณเจ้านะครับ และก็ได้มีการถวายกำยานถวายช่อดอกไม้นะครับแด่แม่พระของเฮาเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ตลอดบรรยากาศในงานนะครับก็มีบรรดาเยาวเนรีนะครับสามเณรนะครับและก็พี่น้องจาก อาสมวิหารนะครับได้เข้าร่วมในพิธีบูชาขอบพระคุณ เทื่อนี้คือกันนะครับก็เต็มไปด้วยนะครับความ เชื่อนะครับที่ ชุมชนของเฮานะครับได้แสดงออกต่อแม่พระนะครับเป็นพิเศษนะครับ สงสัยวันนี้พ่อทองแดงจะจะว่างนะครับวันนี้พ่อทองแดงจะว่างนะครับขออนุญาตโทรหาได้ไหมครับนี่ ครับ เพื่อนะครับ ออกรายการนะครับผมเพื่อมีพี่น้องนะครับหลายหลายคนคิดฮอดนะครับพ่อทองแดงนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนสำหรับข่าวสารนะครับเอาเช่นเดียวกันนะครับผม ครับขอมาหลายเพลงนะครับสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่า ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เสียงไม่ดีนะครับ ซึ่ง อาจจะบ่ได้ เสียงดีเกินตะกอนนะครับแต่ว่าก็เจ็บคอนะครับลองลองบ่ได้ครับเจ็บคออยู่นะครับตอนนี้เจ็บคออยู่ สิให้ พิธีกรรับเชิญมากก็เพิ่นก็สิบ่มานะครับผมเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ครับมีพี่น้องหลายคนรับชมนะครับกำลังเข้ามาตอนนี้มีอยู่สิบท่านนะครับตอนนี้สิบท่านนะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับผม อยู่ผู้เดียวก็เอาพี่น้องครับเหงาก็เอาพี่น้องครับรู้สึกว่าเหงานะครับอยู่คนเดียวนะครับ พี่น้องมีหยังกับสามารถนะครับ พูดคุยกันได้นะครับเนาะ ตอนนี้ทางบนมือเช้าหนาวแห้งนะครับน้องมือเช้าหนาวอีหลีนะครับมือเช้าเป็นการหนาว นะครับจนบ่อยากลุกนะครับหนาวลมนะครับ ก็เป็นการบ่งบอกอีกทีนึงนะครับว่า ใกล้แล้วครับใกล้เข้าสู่เทศกาลนะครับคริสต์มาสและปีใหม่นะครับผมก็เป็นลมหนาวมากนะครับก็ คิดฮอดนะครับพี่น้องหลายคนอยู่บ้านนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดแน่นะครับตื่นเช้ามาผิงไฟกีเข่าบ่นะครับผมนะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาคือสิแหล้วว่าสุผู้สุคนแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจะมีเวลาหลายคืนนะครับในการที่จะเตรียมจิตเตรียมใจนะครับในการต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่กำลังจะเสด็จมานะครับ อีกอีกภายในบ่กี่สัปดาห์นะพี่น้องเนาะก็ให้เราได้เตรียมตัวกันอย่างดีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับประชาสัมพันธ์นะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงนะครับในการที่แต่ละวัดนะครับก็จะมีการประดับประดานะครับตกแต่งวัดนะครับแต่ละวัดนะครับอย่างสวยงามนะครับ ก็จะมี คุณทิติวุฒิอ่างแก้วนะครับเมืองศรีสะเกษหนาวคักนะครับแมนครับอุบลกับหนาวคักกันครับผม หนาวลมนะครับหนาวลมห่มผ้านะครับ หนาวใจห่มอะไรไม่รู้นะครับผม เล่นไปเรื่อยนะครับ <coughs> ครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วนะครับผม ใจจริงก็อยากลองนะครับเพลงตัวนะครับคือสิบ่ไหวนะครับอ่าลองไปแล้วอาจจะมีการสะดุดจักหน่อยเพื่อจะมีการไอนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยากจะมีนะครับ สื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะ เข้าร่วมนะครับเป็นสมาชิกนะครับ เป็นผู้สื่อข่าวนะครับหรือผู้สื่อมวลชนนะครับท้องถิ่นนะครับประจำ ประจำประจำบ้านนะครับเวลามีข่าวสารยังก็สามารถส่ง ต่อกันได้นะครับเสียงขาด ขาดหายหายนะครับ เป็นน้ำเน็ตอยู่บ่นอนนี่นอนหรือเป็นน้ำผู้ใดนอ เราสงสัยเน็ตพอดีนะครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับเช่นกันเช่นเคยนะครับที่ได้มาร่วมเป็นเดียวกันนะครับ ขอฟังด้วยคนนะครับฟังอย่างนอกครับนอกฟังเพลงหรือฟังอีกอย่างนะครับ คุณ คุณพี่เจี๊ยบนะครับผม ครับวันนี้ก็ชื่อว่าสิมาสาจักหน่อยนะครับเพราะว่าก็ นะครับก็มีภารกิจจักหน่อยนะครับเหตุให้มาสาจักหน่อยนะครับพี่น้องนับตาก็ให้อภัยกันได้นะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ยังเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็ มีคำถามนะครับแต่ว่านะครับของรางวัลนะครับว่าท่านได้บอกว่าเป็นยังนะครับ มีมีคำถามนะของรางวัลว่าท่านได้บอกนะครับ สำหรับนะครับ กีตาร์ต้องมาละมั่งนะครับ <laughs> เอาเป็นไว้สัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์หน้านะครับจะมาร้องให้ฟังนะครับสัปดาห์หน้าคิดว่านะครับสุขภาพคงต้องดีกว่านี้นะครับ ก็มีคำถามนะครับว่าพี่น้องนะครับเนาะ อาจจะนะครับของรางวัลนะครับอาจจะจัดส่งนะครับไปภายหลังนะครับขอ
เป็นเซอร์ไพรส์ไปเลยของรางวัล
ครับ ของรางวัลนะครับเป็นสัปดาห์หน้านะครับที่จะมาบอกว่าเป็นอะไรนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ขอให้ตอบก่อนนะครับผม นะครับพี่น้อง อยากจะถามว่านะครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านะครับพี่น้องเนาะ มีอยู่กี่สัปดาห์นะครับผม มีอยู่กี่สัปดาห์นะครับแล้วก็เครื่องหมายนะครับที่พระสงฆ์ นะครับเหตุก่อนเริ่มมิสซานะคือก็คือในการจุดจุดเทียนนะครับ แล้วก็อยากทราบว่า เทียนแต่ละเล่มนะครับมีชื่อว่าอีหยังนะครับพี่น้องเนาะมีชื่อว่าอีหยังนะครับ นะครับอยากถามสำเนียงคำถามสำเนียงครับง่ายๆครับหนึ่งนะครับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านะครับมีกี่สัปดาห์ และเทียนแต่ละเล่มนะครับมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับผมมีความหมายอย่างแน่นะครับใครพี่น้องเนี่ยตอบมานะพี่น้องเนาะ ซึ่งของรางวัลนะครับก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับสิบอกว่ามันคืออีหยังนะครับพี่น้อง นะครับ สามารถตอบได้นะครับผม นะครับ บ่ฮู้ว่านะครับอ ของรางวัลนะครับเทื่อที่แล้วนะครับบ่ฮู้ว่าได้ติดต่อรับหรือยังนะครับผม
ส่งไปแล้วค่ะ
โอเคนะครับมีเสียงกระซิบมาว่าส่งไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าได้รับหรือยังนะครับ คนที่รับรางวัลกรุณาตอบมาด้วยนะครับว่า ของรางวัลของเราถึงมือท่านหรือยังนะครับถ้ายังไม่ถึงนะครับเราจะส่งไปใหม่นะครับผม เสียงชัดเจนดีนะครับโอ้ขอบคุณนะครับผม สัปดาห์นี้ก็ ครับข่าวคราวนะครับของมิสซังของเรานะครับก็มีอยู่ประมาณประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องทั้งอื่นนะครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเฮ็ดหยังอยู่นะครับตอนนี้นะครับเนาะคุณพ่อเกรียงก็บอกว่ากำลังเรียนอยู่นะครับพ่อเกรียงนะครับพ่อทองแดงนะครับของเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังศึกษานะครับภาษาเพื่อจะไปเรียนต่อ ที่ กรุงโรมนะครับประเทศอิตาลีนะครับผม ในไม่กี่เดือนนี้นะครับผมก็จะได้เดินทางแล้วนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับพ่อทองแดงนะครับแล้วแล้วก็คุณพ่อปัทวีด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับตอนนี้นะครับที่ฝรั่งเศสนะครับผม พ่อเกียงตอบไปให้นะครับผม <laughs> ถ้าพ่อเกียงตอบนะครับจะต้องเป็นนะครับจะต้องให้ของรางวัลกับรายการนะครับผมว่าพ่อเกียงจะให้อะไรนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับคุณพ่อทองแดงนะครับ
หมูเขาก็รอคำตอบแบบนี้เลย
<laughs> มีสี่สัปดาห์นะครับผมอ่านะครับผมขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับผม ครับก็เป็นคำตอบที่ที่ดีนะครับผมที่จะตอบมานะครับ นั่นสอบประชาสัมพันธ์ไหม
คุณพ่อตอบก็ให้คุณพ่อตอบก็ให้
ครับผมครับผมพ่อทองแดงตอบจะให้เป็นอย่างอื่นนะครับผมกำลังใจนะครับที่จะส่งไปให้นะครับ ก็นะครับ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในมิสซังของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับในภายในมิสซังนะครับก็ได้มีการปรับปรุงนะครับวัดน้อยใหม่นะครับและก็จะมีการเปิดเสกนะครับให้ไม่ใช่การเปิดเสกมีการเปิดใช้นะครับใน ไม่กี่เดือนนี้นะครับผม สัมภาษณ์ออนไลน์พ่อที่อยู่ฝรั่งเศสหน่อยค่ะ
ยังพันตื่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่างบ่นะครับ
ยังพันตื่นยังพันตื่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่างบ่นะครับตอนนี้นะครับว่ามันจักโมงแล้วนะครับ
เวลานี้คือยังไม่ตื่น
ครับผม อยากจะโทรไปนะครับอยากจะสัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะครับว่าไปจากไหนแน่นะครับเห็นเพิ่นส่งข่าวมาเรื่อยๆอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ ทางอื่นนะครับเป็นในทางอื่นเนาะทางอื่นมีไหมอีกไหมเนาะนะครับเนาะ ตอนนี้สิบสามท่านนะครับสิบสามท่านที่กำลังรับชมกับเราอยู่นะครับขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับผมเพื่อนะครับข่าวสารประชาสัมพันธ์ของมิสซังของเรานะครับจะได้นะครับไปสู่พี่น้องนะครับทุกคนที่นะครับยังไม่รู้ว่าตอนนี้มิสซังของเรากำลังมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะครับมีอะไรที่เป็นที่ที่น่าสนใจนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ก็จะไม่มีใครเข้ามานะครับสงสัยบริลองเพลงนะครับก็เลยคนเลยมาเวิร์งหลายครับปีเทือนนี้เนาะครับเนาะ สุดท้ายนะครับพี่น้องเนาะครับสุดท้ายแล้วนะครับเนาะกับฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์อีกเทื่อนึงนะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับแล้วก็ที่กำลังสนใจนะครับในการที่จะ เป็น สื่อมวลชนนะครับท้องถิ่นนะครับสำหรับนะครับเป็น อีก โครงการหนึ่งนะครับที่เขาจะเกิดขึ้นนะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับ นะครับสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับที่เขานั้นจะได้สามารถติดต่อประสานงานกันเพื่อนะครับส่งข่าวสารดีๆให้กันและกันนะครับเพื่อให้เพื่อให้เป็นการอัปเดตข้อมูลให้มันเร็วขึ้นนะครับว่าทางอื่นนะครับเป็นจังไดแน่นะครับวัดต่างๆมีอย่างเคลื่อนไหวแน่นะครับ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่านะครับวัดใดนะครับกำลัง เฮ็ดหยังอยู่นะครับอาจจะอยาก ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในรายการกับประชาสัมพันธ์ใดนะพี่น้องเนาะ คือเก่าคือเดิมครับขอบคุณนะครับ ทุกคำ ติชมนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่พี่น้องนะครับได้ มาอยู่นำกันนะครับในรายการนี้นะครับผม ก็ขอบคุณเป็นพิเศษนะครับสำหรับคุณพ่อ ทองแดงนะครับแล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ได้มาเข้ามาในในวันนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับบ่ว่าจากทางไกลทางไกลนะครับ ขอบคุณทุกคำตอบนะครับที่ได้ให้เข้ามานะครับก็จะมีการจัดส่งโอ้ทางไกลไกลเนาะออสเตรเลียหน่อยเนาะหอดบ่เนาะนี่เนาะ ค่อยกลับเอาเด้อครับ <laughs> ทางออสเตรเลียนี่มันไกลโพดนะครับ อาจจะส่งเป็นกำลังใจไปให้นะครับเด้อทางทางออสเตรเลียนี่ไกลโพดนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับไว้ในโอกาสนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับก็ ขอนะครับอำลาผ้าจากไปนะครับอาจจะไม่มีบทเพลงนะครับก็ฝากไว้เป็นสัปดาห์หน้านะครับ ก็สัญญาว่าจะมาร้องในสัปดาห์หน้านะพี่น้องอาจจะจัดเต็มนะสัปดาห์หน้านะครับอาจจะใส่สุดซันตาคลอสมาเลยนะครับสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
หญ่างไปนำกัน สังฆมณฑลอุบล